โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีเล่น Car Parking Multiplayer บนคอมด้วยโปรแกรม LDPlayer กันนะครับ ก็เป็นโปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บดาวน์โหลด LDPlayer กันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนทำการดาวน์โหลดโปรแกรม LDPlayer ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้ทุกคนทำการกดดาวน์โหลดที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกหนึ่งที แล้วตอนนี้ตัวโปรแกรม LDPlayer ก็ทำการดาวน์โหลดที่มุมซ้ายล่างนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดไปที่สามเหลี่ยมนะฮะ แล้วกดไปที่คำว่าเปิดนะครับ ให้กด yes ครับ พอมีหน้าต่างการติดตั้งขึ้นมานะครับ ให้เราทำการปิดหน้าเว็บไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเลือกตำแหน่งการติดตั้งของตัวโปรแกรม LDPlayer กันนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าการติดตั้งแบบกำหนดเองนะ ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนทำการติดตั้งตัวโปรแกรมไว้ที่ Drive เอส เอส ดี นะครับ เพื่อการทำงานของโปรแกรม LDPlayer จะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ผมก็จะกดไปที่คำว่าดูนะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งได้เลยนะครับ Drive เอส เอส ดี ผมก็จะเป็น Drive D นะครับ ผมก็คลิกหนึ่งทีแล้วกดโอเคนะครับพอเราทำการเลือกตำแหน่งที่ติดตั้งได้แล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ติดตั้งตอนนี้นะครับ ตัวนี้กดปฏิเสธไปนะฮะ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตัวโปรแกรม LDPlayer ก็ได้ทำการติดตั้งเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่คำว่าลองเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของตัวโปรแกรม LDPlayer กันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าโปรแกรม LDPlayer ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ให้เรานะครับไปที่ฟันเฟืองด้านขวามือเรานะครับ กดคลิกหนึ่งทีนะครับมาในส่วนของการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ให้เรามาที่ความละเอียดนะครับ ให้ทำการเลือกเป็นแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็เลือกเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ดี พี ไอ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เพื่อความคมชัดสูงสุดนะฮะ ต่อไปครับ CPU นะครับ ก็ให้ทำการเลือกเป็นอันสูงสุดเลยนะครับ ของผมก็เลือกเป็น หก core นะครับ มาในส่วนของแรมก็ให้ทำการเลือกเป็นอันสูงสุดเลยครับ ถ้าใครรองรับอันไหนก็ให้ทำการเลือกอันนั้นเป็นสูงสุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่การตั้งค่าโมเดลนะครับ ให้เรามาตรงที่โมเดลนะครับ มาที่ preset model นะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ แล้วให้เลือกเป็น แอล จี Phone ทู นะครับ ต่อไปนะครับมาในส่วนของ เอฟ พี เอส นะครับ ให้เราทำการเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ต่อไปมาในส่วนของการตั้งค่าเกมนะครับ ให้เรามาในส่วนของอัตราเฟรมเกมนะครับ ให้เราทำการเลือกเป็น เอฟ พี เอส ที่สูงที่สุดนะ ของผมก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ กดยืนยันนะครับ แล้วให้เราทำการติ๊กตัวใช้งานโหมด frame rate สูงด้วยนะครับ มาในส่วนของตัวเลือกขั้นสูงนะครับ ก็จะติ๊กตามนี้เลยนะครับต่อไปนะไปที่การตั้งค่าเกี่ยวกับเสียงนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้ทำการเลือกเป็นไมค์กับหูฟังที่เราใช้งานนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ในส่วนนี้เราก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการตั้งค่าคีย์ลัดนะครับ ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนการตั้งค่าปุ่มคีย์ลัดก็สามารถมาตั้งค่าในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะไปที่การตั้งค่าภาพพื้นหลังนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังของโปรแกรม LDPlayer ได้นะครับ อ่า ผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ให้เรามาในส่วนของ root นะครับ ตัวนี้เราก็เปิดใช้งานนะครับ โอเคนะครับ พอทุกคนทำการตั้งค่าในส่วนของตัวโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดบันทึกการตั้งค่านะครับ แล้วให้เราทำการกด Restart ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของตัวโปรแกรม LDPlayer กันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการดาวน์โหลดเกม Car Parking Multiplayer กันนะครับ ให้เราไปที่ แอล ดี Store นะครับ แล้วกดไปที่ช่องค้นหาเกมนะครับ แล้วให้เราทำการพิมพ์ค้นหาเกม Car Parking ได้เลยนะครับ กด Enter หนึ่งทีนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตัวเกม Car Parking ก็จะโชว์ขึ้นบนหน้าจอของเราแล้วนะครับ ให้เราทำการกดคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วให้เรากดไปที่ติดตั้งแอปนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็ทำการลงชื่อเข้าใช้ใน Play Store ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกอินสักครู่นะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการล็อกอินไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ตัวเกม Car Parking Multiplayer เราก็ได้ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดปิดกากบาท Play Store กับ แอล ดี Store ได้เลยนะครับ แล้วให้เราทำการกดเข้าเกมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโลโก้ของตัวเกมกันแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิด เอ ฟ พี เอส ดูด้วยนะครับ ไปที่ สาม ขีดบนขวานะ แล้วกดไปที่แสดง เอ ฟ พี เอส นะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ เอ ฟ พี เอส ก็โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ถือว่าลื่นมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าปุ่มในเกมเบื้องต้นนะครับ ให้เราไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วมาในส่วนของ Control นะครับ ให้เราเลือกเป็น Arrow นะครับ จะเป็นปุ่มลูกศรแทนพวงมาลัยนะฮะ แล้วให้เราทำการกด save ได้เลยนะครับ กด back นะฮะ กด Done นะ ต่อไปนะครับให้ทุกคนกดไปที่ Start นะครับ แล้วทำการเลือกเป็น Single Player นะครับ แล้วให้ทุกคนทำการเลือกด่านไหนก็ได้นะครับ ที่อยากจะเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำการตั้งค่าปุ่มเพิ่มเติมในเกมนะฮะ ผมก็เลือกเป็นด่านนี้นะครับ กด Start นะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านทะเลทรายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการตั้งค่าปุ่มเพิ่มเติมกันนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าใครที่มีจอยก็สามารถใช้จอยเล่นได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นคีย์บอร์ดเล่นนะ กดไปที่รูปคีย์บอร์ดนะครับ มาในส่วนของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ก็เป็นตัว A นะ มาตรงลูกศรขวาก็เป็น D นะ ต่อไปมาในส่วนของคันเร่งนะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม W นะ ในส่วนของเบรกนะ ก็ใช้เป็นปุ่ม S นะ ต่อไปเบรกมือนะ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม Space Bar นะ การตั้งค่าปุ่มคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนในส่วนของปุ่มอื่นทุกคนก็ทำการปรับแต่งกันได้นะครับ แล้วให้เราทำการกดบันทึกหนึ่งทีนะ แล้วกด เอฟ สิบเอ็ด เต็มจอได้เลยนะครับทุกคน แล้วในส่วนของเกียร์ทุกคนก็ใช้เมาส์ในการเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็กดปุ่มเดินหน้าดูนะ อ่า โอเคนะครับทุกคน เราก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกตินะครับ เบรกได้นะครับ ใช้เบรกมือ drift ได้นะ อ่า เป็นไงครับทุกคนนะ ถือว่าตัวเกมนั้นลื่นมากนะครับทุกคนนะ เอ ฟ พี เอส นี่แบบนิ่งๆนะครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งภาพให้สวยขึ้นกว่านี้ได้นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะวิธีการเล่น Car Parking บนคอมนะ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเล่นเกม Car Parking Multiplayer บนคอมได้แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ